ที่ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับสิบกว่าปีที่แล้วนั้น เจ้าลาเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นประทัดเป็นชีวิตจิตใจ ร้านครูเจียมเนี่ยมีประทัดกี่ดอกไอ้ลาเป็นซื้อมาจุดเล่นหมดอะ ท่ามกลางเสียงด่าเสียงบ่นของชาวบ้าน ตลอดจนกระทั่งเมียของตัวเองมีเมียแล้วนะไม่ใช่เด็กๆมีเมียแล้วมันก็ยังชอบเล่นประทัด บางวันทำตัวเหมือนกับเด็กอายุสิบห้าสิบหกอ่า อายุตั้งยี่สิบเจ็ดแล้ว มีเมียเกือบจะมีลูกอยู่รอมารอแล้ว ตอนนั้นเมียมันกำลังท้องอ่อนๆด้วย ฐานะพ่อแม่ของไอ้ลาก็ถือว่าเป็นผู้มีอันจะกินในหมู่บ้านเงินจากการขายข้าวนี่ก็จะฝากเก็บไว้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งจะซื้อประทัด ซื้อเสื้อผ้าใส่งานบุญ นิสัยมันชอบสนุกเป็นคนขี้เล่นขี้โออยู่ไม่น้อย เสร็จแล้ว เจ้าลาในความจริงไม่ใช่คนเกเรก็เป็นคนดีคนหนึ่งในหมู่บ้านจะเสียก็ตรงที่ชอบเล่นประทัดกวนชาวบ้านเขาเท่านั้นนะ บางวันเขาซื้อประทัดมาจากบ้านครูเจียมแล้วก็หอบไปทุ่งนาตอนเย็นวัวควายกำลังกินหญ้ามันก็จะอยู่กันเป็นฝูงฝูงทั้งวัวทั้งควาย เจ้าลาก็จะเข้าไป หาฝูงที่ใหญ่ที่สุดจากนั้นก็จุดประทัด ห้าสิบหกสิบดอกวัวควายกำลังแทะเล็มกินหญ้าเสียงประทัดมันดังปังปังปังขึ้นมาอย่างกับฟ้าผ่า มันก็ตกใจวิ่งแตกฝูงกันยังไม่คิดชีวิตเหมือนกับคนหนีตายในสงครามนั่นแหละครับทั้งตัวเล็กตัวใหญ่วิ่งกันให้ชุลมุนวุ่นวายไปหมด ฝุ่นงี้ตลบฟุ้งไปทั้งท้องทุ่งเพราะมันต่างก็วิ่งหนีตายกันที่ล้มลงไปก็ตัวอื่นก็เหยียบอ่าที่วิ่งชนตัวอื่นก็มี เหตุการณ์แบบนี้เจ้าลาชอบเหลือเกินนั่งหัวเราะชอบอกชอบใจ เห็นความชุลมุนวุ่นวายของวัวควาย ควายบางตัวนี่เตลิดหนีนะไม่ยอมเข้าคอกไม่ยอมเข้าบ้านตัวเองวิ่งหนีเข้าป่าตัวสั่นหูตั้งเลย แม้ผู้เป็นเจ้าของไปต้อนเข้าคอกมันก็ทำท่าจะสู้หรือขวิดเอาเพราะมันตกใจอ่ามันตื่นสุดขีดนั่นแหละ นี่เป็นความสุขของไอ้ลาแต่เป็นความทุกข์ของคนอื่น เมื่อมันกลับมาถึงบ้านเมียรู้เมียก็ด่าเอาแม่รู้แม่ก็ด่าอีกคนแต่ไอ้ลาก็ยังเล่นของมันอยู่อย่างนั้นมันบอกมันมีความสุข ที่เห็นวัวควายมันวิ่งชนกันด้วยความตกใจ ต่อมาถึงวันลอยกระทง ทั้งประเทศก็สนุกสนานก็ด้วยการจุดประทัดและลอยกระทง เสร็จแล้ว เจ้าลาก็ไปซื้อประทัดมาตุนไว้สามสี่ร้อยดอกเลยแทนที่มันจะเล่นอย่างคนอื่นกลับเล่นพิเรนจุดใส่ควายตอนหัวค่ำก็ทำแล้ว จุดใกล้บ่อน้ำที่ชาวบ้านเขาไปตักมาดื่มมากิน คนก็ตกใจตื่นขนาดผ้าถุงหลุดเนี่ยมันก็ทำมาแล้ว แม้ว่าเขาจะด่าพ่อด่าแม่เอาไม้คานไล่ตีมันก็หัวเราะชอบใจแทนที่จะโกรธ พอตกค่ำตอนที่มันนั่งอยู่หน้าบ้านมีคางคกตัวใหญ่โดดออกมาจากที่ซ่อนผ่านหน้ามันไป มันเห็นก็จับตัวคางคกนั้นมาก็จับปากอ้าออกเอาประทัดยัดใส่ปากคางคก หนุ่มๆละแวกนั้นก็ยืนดูบางคนก็หัวเราะอ่าบอกว่าไอ้ลาเอาบุหรี่ให้คางคกดูด แต่ตรงกันข้ามพอคางคกมันคาบแล้วลืมตาปริบปริบปริบไอ้ลาก็ไม่ขีดจุดเข้าชนวน พริบตาเสียงประทัดก็แผดเปรี้ยงคางคกเจ้ากรรมเนี่ยหงายหลังล้มตึงเลย ไอ้ลาเนี่ยยืนหัวเราะด้วยความชอบอกชอบใจผลปรากฏว่าคางคกปากฉีกเป็นแฉกแฉกไม่มีชิ้นดีชักแงกแงกอยู่เดี๋ยวก็ตาย เป็นเกมกีฬามหาโหดที่ไอ้ลามันชอบ เมียรู้ก็มานั่งด่าว่ามันเล่นพิเรนมันก็ไม่ถือสาอ่ะ ก็ยังบอกว่าเราฆ่ามันก็ดีแล้วมันจะได้ไปเกิดเป็นคนนะเขาสักทีไม่ต้องมาเป็นคางคกน่าเกลียด เจ้าลาคนนี้ไม่ชอบเข้าวัด เพราะมันคิดว่าวัดไม่มีประโยชน์อะไรวัดก็มีแต่พระ พระก็เหมือนคนธรรมดาผิดกันแต่เพียงห่มผ้าเหลืองก็เที่ยวขอชาวบ้านกิน ไอ้ลาก็เลยไม่รู้ผิดรู้ถูกอะไรไม่รู้บาปรู้กรรม เสร็จแล้วได้เวลา เจ้า พินเมียของเจ้าลาคลอด ปวดท้องอย่างหนักไอ้ลาก็วิ่งไปหาหมอตำแยมาทำคลอด เมียร้องครวญครางอยู่ในห้องเจ้าลานั่งไม่ติดเดินวนไปวนมาอ่า แล้วก็ได้ยินเสียงร้องจ้าแว่วออกมาเจ้าลาก็แทบโดดด้วยความดีใจ อ่า พอหมอตำแยออกมาก็ถามฉันได้ลูกผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ลูกเองเป็นผู้ชาย เมียเองก็ไม่เป็นไรหรอกเข้าไปดูเถอะ หมอบอกสั้นๆอ่าไอ้ลาพรวดพราดเข้าประตู เอ่อเมียมันนอนหลับมีน้ำตาไหลรินจากหางตาหยาดลงมาอาบแก้มแต่ไอ้ลาไม่ได้สังเกตว่าอารามดีใจอยากจะเห็นหน้าลูก พอก้มลงไปดูลูกชายคนแรกไอ้ลาถึงกับตะลึง เพราะว่าทารกน้อยมีปากแหว่งฉีกเป็นริ้วทั้งปากล่างปากบนมาแต่กำเนิด ไอ้ลาคิดวูบไปถึงคางคกที่มันเอาประทัดยัดใส่ปากแล้วจุดให้ประทัดระเบิด ปากลูกมันมีลักษณะเหมือนปากคางคกที่ฉีกขาดเพราะแรงระเบิดไม่ผิดเพี้ยนเลย ทุกวันนี้ลูกชายลาอายุสิบขวบแล้วเป็นเด็กเศร้าซึมไม่ยอมออกไปเล่นกับเด็กรุ่นรุ่นเดียวกันเพราะว่าถูกล้อเลียนถูกเรียกว่าไอ้แหว่งจากพวกเด็กเหล่านั้น ส่วนตัวไอ้ลาเลิกเล่นประทัดเด็ดขาดเลยมันเข้าวัดถือศีลเคร่งครัดทุกวันโกนวันพระ เพราะว่าเพิ่งรู้ว่ากรรมมีจริงๆแม่มารู้ก็ตอนที่ลูกปากแหว่งเสียแล้ว อ่ะในลานะในลา แป๊ะคิมแกมาจากเมืองจีนตั้งแต่อายุสิบแปดปีอาศัยเรือเข้ามา สมัยนั้นการเข้าเมืองไม่เข้มงวดกวดขันเหมือนสมัยนี้ พอ เรือเข้าเทียบท่าคนไหนที่มีพี่น้องกันก็จะมารับตัวไป ส่วนตัวแกกับเพื่อนอีกคนหนึ่งไม่มีใครมารับก็ถูกขังอยู่ที่ท่าเรือหลายวัน จนกระทั่งมีคนมาเสียค่าเข้าเมืองให้ แกก็ไปอยู่รับใช้เขาหลายปี เมียของแกคนที่อยู่ด้วยกันเป็นคนไทย เคยแต่งงานมาแล้วแล้วเมื่อมาได้เป็นผัวเมียกันอายุก็เลยมากขึ้นลูกก็ ยังเล็กๆอยู่ แกเดินทางมาคนเดียวเมื่อสิบปีก่อนโน้นมาเดินหาบ้านเช่าในตลาด เผอิญมีห้องเช่าว่างอยู่เจ้าของเขาย้ายไปอยู่ที่อื่น หมอโสพลก็เลยชี้บอกแล้วก็พาแกไปตกลงกับเจ้าของตึกหมอโสพลกับแกก็รู้จักกันตั้งแต่วันนั้น แกเดินทางมาแต่ตัวเปล่าๆไม่มีกระเป๋าเดินทางที่นอนหมอนมุ้งก็พวกคนจีนแถวๆห้องเช่านั่นแหละให้แกหยิบยืม ที่หมอโสพลมารู้ทีหลังเมื่อสนิทสนมกันแล้ว ถึงได้รู้ว่าที่แกมาอย่างนั้นแกโกรธลูกเมียก็หลบหนีเข้ามาไม่บอกให้ใครรู้ เมื่อแรกมาอยู่แถวนั้นแกก็ยึดอาชีพต้มเครื่องในวัวแล้วก็หาบใส่กระบุงไปเร่ขายตามหมู่บ้านต่างๆร้องขายไปตลอดทางต้มพุงมาแล้วต้มพุงมาแล้วต้มพุงอร่อยอร่อยแกก็มีชื่อใหม่ ที่พวกชาวบ้านเขาเรียกแกคือเจ๊กต้มพุง แล้วใครต่อใครก็เรียกแกด้วยชื่อเนี้ยไม่มีใครรู้ว่าชื่อจริงของแกคืออะไร แล้วแกก็เปิดร้านขายต้มพุงของแกตลอดมาจนกระทั่งวันตาย ส่วนชื่อจริงๆของแกไม่มีใครรู้จัก หมอโสพลมารู้จักชื่อจริงของแกก็เมื่อแกขอร้องให้พาไปจดทะเบียนการค้าเมื่อครั้งแกเปิดร้านขายอาหาร ตอนที่ลูกเมียแกอพยพตามมาอยู่ด้วย ว่าแกชื่อนายคิม นามสกุลแซ่ไล ชีวิตของแป๊ะคิมเป็นชีวิตที่น่าศึกษาพฤติกรรมที่แกประพฤติปฏิบัติเมื่อยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ให้ผลตอบแทนแกก่อนตาย ใครไม่เชื่อเรื่องกฏแห่งกรรมก็ ลองฟังชีวิตของแป๊ะคิมนี่สิครับแล้วลองพิจารณาดู แป๊ะคิมนี่แกจะหาบต้มพุงขายอยู่นานเท่าไหร่ก็จำไม่ได้แต่ว่าเมียของแกก็สืบรู้จนตามมาพบ แล้วอีกไม่นาน แกก็กลับไปรับลูกๆของแกตามมาอยู่ด้วย ถึงแม้ว่าสองผัวเมียจะมีอายุร่วมหกสิบปีแต่ว่าลูกๆก็ยังไม่โต ก็แต่งงานกันเมื่ออายุมากแล้วลูกสาวคนโตอายุแค่สิบสองปีเท่านั้นเองส่วนคนเล็กอายุสิบปีเป็นผู้ชาย แป๊ะคิมเนี่ยเป็นคนโมโหร้ายเวลาเมาเหล้าชอบดุด่าทุบตีลูกเมีย ลูกเมียเนี่ยเคยมาอาศัยขอนอนที่บ้านหมอโสพลเนี่ยหลายครั้ง หมอแกก็ไม่อยากจะบอกจะสอนอะไรแกนักหนาเพราะเห็นว่าแกก็แก่แล้วโตมีอายุมากแล้วไม่ใช่เด็กๆแต่บางครั้งแกก็รู้สึกเกรงใจหมอเหมือนกันกำลังทะเลาะกับลูกเมียอยู่หมอเดินผ่านไปแกก็เงียบ เมื่อเปิดร้านขายอาหารแล้วสิ่งแรกที่แกปฏิบัติการจองเวรกันไม่หยุดไม่หย่อนก็คือหมาครับ พวกหมากลางถนนทั้งที่มีเจ้าของไม่มีเจ้าของชอบไปยืนที่หน้าร้านน้องแกคอยรับเศษเนื้อที่แกโยนทิ้ง แกจะไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมากเมื่อเห็นหมาไปยืนเฝ้าหน้าร้าน แกมักจะด่าคำหยาบๆคายๆออกมาพร้อมกับถือไม้ไล่ทุบไล่ตี บางตัวหนีไม่ทันถูกแกตีจนเอวลากขาหักก็มี บางทีก็ถือไม้วิ่งไล่หมามาจนกระทั่งถึงหน้าบ้านหมอพร้อมกับด่าสาปแช่งหมาต่างๆนานา หนักเข้าแกก็ไม่ใช้วิธีนั้น หมาตัวไหนเข้าไปใกล้หน้าร้านแกครั้งแรกนี่แกจะทำเป็นไม่สนใจแต่พอหมาเผลอแกก็ตักน้ำร้อนในหม้อก๋วยเตี๋ยวสาดโครม หมาทุกตัวเมื่อถูกน้ำร้อนสาดมันก็ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดแกก็หัวเราะชอบใจอย่างสมน้ำหน้า หมาตัวแล้วตัวเล่าที่มาให้แป๊ะคิมสาดน้ำร้อน แต่มันก็ไม่เคยเข็ดก็ยังวนเวียนมาหาอาหารหน้าร้านแป๊ะคิมเป็นประจำเสมอ ตัวไหนโดนสาดน้ำร้อนส่วนมากก็เป็นแผลเน่าเปื่อยทุกตัว สุดแท้แต่ว่าน้ำร้อนที่สาดไปจะไปถูกตรงไหนที่หัวบ้างหลังบ้างสีข้างบ้าง แล้วอยู่ไปอยู่มาหมาแถวนั้นก็เลยกลายเป็นหมาที่มีแผลเน่าเปื่อยทุกตัว ผู้คนต่างก็สาปแช่งเจ๊คิมที่ทำอันตรายต่อหมาและเจ้าของหมาบางคนนึกกล่าวอาฆาตไว้ก็มี เมื่อหมาตัวที่เป็นแผลเน่าเปื่อยนานวันเข้าหนอนก็เจาะมีกลิ่นเหม็นคลุ้งหมาวิ่งไปทางไหนคนก็หนี มีหลายตัวตายไปด้วยความทนทุกข์ทรมาน หมอเคยห้ามไม่ให้แกทำทารุณสัตว์เอาน้ำร้อนสาดหมา ก็บอกแกว่าแปะ เอาน้ำร้อนไปสาดมันทำไมอ่ะสงสารมัน มันเป็นแผลเน่าแผลเปื่อย นอกจากจะเป็นบาปแล้วผู้คนก็เดือดร้อนนะ ไปทางไหนก็เหม็นแต่กลิ่นหมาเน่าทีหลังอย่าทำอีกเลยแกไม่พูดอะไร วันหลังกินเหล้าหน้าแดงกล่ำเนี่ย มาหา หมอโสพลที่บ้านหลังจากคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ ส่วนมากก็จะมาด่าลูกด่าเมียว่าลูกเมียไม่ดีส่วนตัวแกไม่ดีไม่ไม่ว่าตัวแกไม่ว่า นะ หมอก็ไม่อยากจะขัดคอก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างแล้วตอนหนึ่งแกก็ถาม หมอถามว่า หมอหมอว่าผมสักน้ำร้อนหมานะมังบาปนะมังบาปแค่ไหนอ่ะ เออมันบาปแค่ไหนก็ไม่รู้ล่ะแต่ถ้าใครเอาน้ำร้อนมาสาดอาแปะเนี่ย อาแปะจะเจ็บไหมล่ะแล้วก็โกรธเขามากไหม ก็ผมไม่ได้ไปขโมยอาหารใครกินนี่ หมามันจ้องจะขโมยของของผมอ่ะ ผมเผลอมันก็คาบไปกินผมไม่ทำอย่างนั้นหมามันก็ขโมยของผมไปกินหมดสิ อาแปะก็แบ่งเศษๆให้มันกินบ้างสิก็จะได้บุญบ้าง หมามันก็หิวอย่างคนเหมือนกัน หรือว่าของที่เรา ไม่ เอ่อไม่ใช้ไม่อะไรแล้วเนี่ยก็แบ่งให้มันน่ะ สงสารมัน หมอก็ดีจะบอกผมอ่ะให้ทำบุญกับหมาถามจริงๆอ่ะหมอเป็นคนไทยแท้ๆเปล่า อ่ะก็ผมเป็นคนไทยแท้ตั้งแต่ปู่ย่าตายายแปะสงสัยอะไร ถ้าเป็นคนไทยจริงๆทำไมหมอไม่ใส่บาตรให้พระตอนเช้าอ่ะ ถ้าคงหมอเป็นคนไทยใจบุญจริงๆอ่า ก็ตอนเช้าที่พระมาบิณฑบาตบางทีผมก็ไม่ว่างผมก็ทำอะไรอยู่ก็ไม่ได้ใส่แต่บางวันผมก็ใส่แปะไม่เห็นเองอะ แต่ถึงจะใส่ไม่ใส่เนี่ยแปะผมไม่เคยทำบาปทำกรรมทรมานสัตว์นะแล้วก็ไม่เคยผิดศีลด้วย ผมไปฟังเทศน์ที่วัด ถวายอาหารพระบริจาคทานในบางโอกาส เอ่อแต่ว่าแปะเนี่ยไม่รู้เท่านั้นเอง หมอแกไม่เห็นหน้าแปะคิมหลายวัน ลูกของแกก็มาเล่นกับลูกสาวหมอทุกวันนะบางวันก็มาคลุกอยู่จนแม่มาตาม พอถามถึงเตี่ย แกก็บอกว่าเตี่ยเนี่ยกินแต่เหล้าแล้วก็บ่นหนูบ่นเหนื่อยแล้วก็นอน อ้าวแล้วเตี่ยไม่ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอ พวกหนูกับแม่ช่วยกันขายเองเตี่ยอารมณ์เสียทุกวันเลย แล้ววันหนึ่งลูกสาวแกก็มาเล่าให้ฟังบอกว่า เมื่อคืนนี้ตะขาบกัด ที่หลังเท้าเตี่ยเตี่ยนอนร้องครางตลอดคืนเลย อ้าวแล้วยาที่ไหนใส่ เตี่ยหายาใส่เองเตี่ยมียาตำราจีนแม่บอกว่าจะพาไปหาหมอเตี่ยก็ไม่ยอมไป นั่นเป็นข่าวที่ หมอโสพลได้รับเกี่ยวกับตัวของแปะคิม ก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกเพราะเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรสำคัญมากมาย จนกระทั่งเดือนหนึ่งต่อมาแปะคิมก็เดินขโยกขยเยกมาหา แล้วก็บอกว่าหมอครับหมอมียาอะไรหาใส่ผมหน่อยครับ ตั้งแต่ตะขาบกัดวันนั้นนะมันจะหายก็ไม่หายเอาทีหายาดีๆให้ผมหน่อยครับ หมอก็พิจารณาดูแล้วไม่น่าจะเป็นแผลเรื้อรังขนาดนี้ เป็นแผลเน่าเปื่อยเกือบเต็มหลังเท้าเลยน้ำเหลืองไหลเยิ้มก็เลยแนะนำให้แกไปโรงพยาบาลให้หมอตรวจเลือดตรวจปัสสาวะให้ สงสัยแกจะเป็นโรคเบาหวานเพราะร่างกายแกอ้วนลงพุงอ้วนจนหัวหลิม แต่แกก็ไม่ยอมไปจะรักษาด้วยตัวเอง หมอโสพลก็เลยจัดยาให้ทั้งยากินยาล้างแผลยาใส่แผล ใช้จนยาหมดแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะหาย หมดปัญญาเข้าจริงๆถึงยอมไปโรงพยาบาล แกหายไปร่วมเดือนถึงได้กลับมา แผลที่หลังเท้าแกก็ยังไม่หายสนิทยังเป็นรูเล็กๆอยู่ตรงกลางมีน้ำเหลืองไหลออกมาตลอดเวลา แกเลิกปฏิบัติการจองเวรกับหมาจะเป็นเพราะว่าแกเดินไม่ถนัดเพราะว่าแผลที่หลังเท้าหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบ แล้วในที่สุดแกก็ล้มป่วยอีกเนื่องจากเป็นโรคความดันโลหิตสูงหมอห้ามไม่ให้กินเหล้า แต่นิสัยที่เคยชินก็ทำให้แกไม่เชื่อหมอ อาการป่วยคราวนี้มีแต่ทรงกระสุดเรียกว่าล้มหมอนนอนเสื่อจะพลิกตัวแต่ละครั้งก็ลำบาก ลูกเมียก็ไม่มีเวลานั่งเฝ้าปรนนิบัติช่วยพลิกตัวเวลานอนก็มัวแต่ยุ่งทำมาหากิน แกนอนอยู่ท่าเดียวนานๆก็กลายเป็นแผลแบบที่เขาเรียกกันว่าแผลที่นอนกัด เป็นตรงก้นกบแล้วก็ที่สันหลังส่วนที่ถูกับที่นอนมากๆเมื่อตอนที่หมอโสพลไปพบแกครั้งสุดท้ายก่อนที่ลูกเมียจะเหมารถยนต์พาแกไปส่งโรงพยาบาล แผลที่นอนกัด ที่อยู่ตามตัวตะแปะ เหมือนกับแผลที่แกเคยเอาน้ำร้อนสาดหมาไม่มีผิด มันเป็นแผลเน่าเปื่อยชนิดเดียวกันยังไงอย่างนั้น บัดนี้กรรมสนองแกแล้วหมอก็ได้แต่เบือนหน้าหนี ไม่ได้พูดเรื่องกรรมเรื่องเวรให้คนป่วยเสียกำลังใจเพียงแต่อวยชัยให้พรขอให้แกหายได้กลับบ้านเร็วๆจะเป็นเพราะว่าแกห่วงบ้านหรือเศรษฐกิจไม่ดีหรือเป็นเพราะว่าแกหงุดหงิดจนลูกเมียเข้าหน้าไม่ติด หมอก็ไม่ทราบทั้งลูกทั้งเมียไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนแกสักคน ส่งคนป่วยให้หมอแล้วพากันกลับบ้านหมด จนกระทั่งทางโรงพยาบาลเขาโทรเลขมาบอกว่าให้ไปรับศพนั่นแหละลูกเมียได้ไปรับศพมาไว้ที่วัดเพื่อรอการบรรจุต่อไป แปะคิมใช้หนี้เวรหนี้กรรมของแกแล้ว หนี้กรรมที่แกเป็นคนก่อขึ้นแล้วก็ต้องชดใช้มันยังไม่มีทางหลีกเลี่ยง ตั้งแต่วันนั้นมาทุกครั้งที่หมอโสพลเห็นหมา ก็ทำให้นึกถึงแปะคิมแกเอาน้ำร้อนรดหมาราดหมาจนเป็นแผลเน่าเปื่อย ก่อนตายแกก็เป็นแผลที่นอนกัดจนเน่าเปื่อยเช่นเดียวกัน เวรกรรมตามทันในชาตินี้ ทุกครั้งที่เห็นหมากลางถนน หมอแกก็จะหลีกมันแต่ไกลๆ เมื่อเห็นหมาเข้ามาในบ้านมีอะไรก็โยนให้มันกินหรือไม่ก็ไล่มันออกไปเฉยๆไม่เคยทุบตีขว้างปาเหมือนอย่างแต่ก่อน ภาพแปะคิมกับหมายังเตือนใจแกอยู่ไม่หาย ก็ทำให้ ละอายต่อบาปและแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์เจ้ากรรมนายเวรอยู่เสมอ ครับนั่นเป็นเรื่องของคนที่รังแกสัตว์จนกระทั่งตัวเองต้องรับเวรรับกรรมอีกคนหนึ่งครับ อีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ฟังเรื่องที่เกี่ยวกับ การ ทำเวรทำกรรมกับสัตว์นี่ที่จังหวัดอยุธยา นานเป็นสิบปีแล้วนะครับ สมัยนั้น ข้าราชการเร็วๆนี่ ยังมีอยู่ ทั่วไป ลุงอิน เป็นคนที่ทุกคนในชนบทบ้านนั้นรู้จักดี เพราะว่าแกเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่น้ำใจงาม แกมีกระท่อมหลังหนึ่งอยู่ปลายนา หลังเล็กนิดเดียวแต่แกก็มีความสุข แกมีความสุขอยู่กับไก่แล้วก็อีนวลควายตัวเดียวของแกที่แสนซื่อสัตย์คอยช่วยแกทำนา ปลูกข้าว ทำมาหากินมาช้านาน บนผืนแผ่นดินแห่งเมืองพระพุทธศาสนาถึงแม้จะไกลความเจริญ แต่ก็ไกลเพียงวัตถุแต่ทางด้านจิตใจชาวทุ่งชนบท อำเภอบ้านป่าบ้านดงเนี่ย หาได้ลดน้อยลงเหมือนกับวัตถุไม่คำสอนขององค์พระสัม พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ยังฝังอยู่ในจิตใจของคนเหล่านี้เสมอ ในอำเภอพจน์นี่ชาวบ้านป่าทุกคนรู้จักดีเลยตอนนั้น เพราะว่านอกจากท่านจะทำงานแบบ เช้าชามเย็นชามแล้ว สิ่งที่ท่านประพฤติปฏิบัติอยู่เป็นประจำก็คือกินเหล้าในเวลาราชการ ในหมู่ลูกน้องที่ชอบเอาอกเอาใจเจ้านายรู้จักกันดี ก็มักจะ หาวิธี เอาไอ้น้ำ ที่แกชอบนี่มาบริการแกเสมอ กับแกล้มที่แกโปรดปราน มากที่สุดก็คงจะเป็นลาบเลือด แล้วก็ไม่มีใครจะจำนายอำเภอพจน์นี่ได้ดีเท่ากับลุงอิน แกต้องจำไว้จนชั่วชีวิต เพราะว่าวันนั้นวันที่ท่านนายอำเภอจะมาทำพิธีเปิดบ่อน้ำ ในหมู่บ้านกำนันจุนเป็นคนให้ลูกน้องมาขอซื้อแกบังคับ ให้ลุงอินขายอีนวลเพื่อจะเอาไปทำอาหารแล้วก็ลาบเลือดเลี้ยงท่านนายอำเภอแล้วก็แขกที่มาร่วมงาน อีนวลเนี่ยเพื่อนที่ดีของลุงอินถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ว่ามันก็เป็นแค่กายของมันเพราะมันไม่เคยนำความเดือดร้อนมาสู่ลุงอินเลย ต่างจากมนุษย์ที่เป็นมนุษย์แต่เพียงร่างกายจิตใจจะหาส่วนที่ดีกว่าอีนวลนั้นแม้แต่น้อยก็หามีไม่ เสียงพระสวดมนต์คาถาภาษาบาลีในงานวันที่ท่านนายอำเภอมาเปิดบ่อน้ำนั่น ฟังดูศักดิ์สิทธิ์น่านับถือเพราะว่าชาวบ้านที่มาร่วมงานล้วนแต่มีจิตใจใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งสิ้น ลุงอินมองไปที่โต๊ะนายอำเภอประธานในพิธีแล้วก็อดสลดใจไม่ได้มองเห็นแก้วเหล้าวางอยู่ข้างตัว แก ทำปากขมุบขมิบขณะพระให้ศีลให้พร นายอำเภอนั่งรับศีลอย่างเบิกบานโดยไม่นึกถึงแก้วเหล้าข้างตัวสักนิดว่ามันผิดศีลข้อไหน ลุงอินนั่งฟังพระน้ำตาคลอเพราะว่าแกนั่งนึกถึงอีนวลที่ต้องตายเพราะความขาดศีลขาดธรรมของมนุษย์ แล้วจะมีสิ่งไหนที่ลุงอินจะยึดเป็นที่พึ่งได้ นอกจากคำสอนของพระพุทธองค์ที่ว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เมื่อมีสุขมีทุกข์เพราะบุญและบาปที่ทำไว้ก่อน ได้ชื่อว่าใช้บาปเก่ามันใช้หนี้เขา จากวันนั้นลุงอินแกก็เปลี่ยนไปมากเงียบขรึมไม่ยุ่งกับใครนอกจากเวลาว่างแกก็มักจะไปสนทนาธรรมกับท่านสมภารที่วัด เพื่อทำให้จิตใจแกสบายขึ้นเพราะว่าธรรมะไม่เคยนำความทุกข์มาให้ใคร กลับนำมาซึ่งความสุขความสงบและความสบาย วันนั้น วันที่ท่านนายอำเภอได้รับคำสั่งจากจังหวัดว่าท่านรัฐมนตรีจะมาตรวจงานตามอำเภอต่างๆทุกอำเภอ หลังจากคำสั่งมาถึงท่านนายอำเภอก็ต้องปรับปรุงทั้งทางด้านบริการ ทั้งด้านบริหารจัดสถานที่ต้อนรับผู้ใหญ่ที่จะมาตรวจงาน ข้าราชการทุกคนแทบจะไม่เป็นอันทำงานของตัวเพราะมัวแต่ปรับปรุงสถานที่จัดเอกสารต่างๆให้เรียบร้อยนักการภารโรงก็เหนื่อยแทบขาดใจเพราะว่าจะต้องทาสีใหม่ ห้องไหนรกรุงรังก็ต้องจัดใหม่หมดตรงไหนตามเพดานซอกหลังคานกหนูมาทำรังอยู่ ท่านนายอำเภอก็ให้ทำลายทั้งหมด รังนกบางรังมีไข่อยู่ก็ต้องถูกทำลาย นักการภารโรงจะไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่าท่านนายอำเภอท่านสั่งลงมา ทุกอย่างก็ดำเนินไปตามความประสงค์ของท่านนายอำเภอไม่มีปัญหาอะไร สิ่งเดียวที่ยังเป็นปัญหาหนักใจมากของพวกนักการก็คือแมว ที่เดินอยู่ในที่ว่าการอำเภอหลายตัว มันถ่ายเลอะเทอะ ไอ้ครั้นจะเอาไปปล่อยมันก็กลับมาอีกจนไม่รู้จะทำยังไง จนความรู้ถึงท่านนายอำเภอท่านก็ให้ฆ่ามันเสีย นักการภารโรงทุกคนไม่มีใครกล้าทำเพราะว่าตามคติโบราณที่กล่าวว่าแมวเนี่ยเป็นสัตว์ตายยากมาก ฆ่าแมวตัวหนึ่งก็เท่ากับฆ่าเณรองค์หนึ่งทีเดียว ท่านนายอำเภอท่านก็บอกกับพวกนักการภารโรงว่าแล้วทีฆ่าเป็ดฆ่าไก่ทำไมไม่กลัวบาปกัน ถ้าฉันกลัวบาปไม่ทำอะไรกับพวกแมวแล้วฉันโดนพวกผู้ใหญ่ว่านี่บาปบุญช่วยฉันได้หรือเปล่าล่ะ ท่านนายอำเภอก็สั่งให้นักการเอากล่องกระดาษมาใส่แมวไว้ตอนเย็นจะจัดการเอง โดยคิดว่าท่านนายอำเภอจะเอาแมวไปปล่อยที่ไกลๆเขาก็เลยช่วยกันจับมันใส่กล่อง พอตกเย็นแทนที่นายอำเภอจะเอากล่องใส่แมวไปปล่อย กลับเอามันไปทิ้งลงในแม่น้ำ ทั้งที่มันยังมีชีวิตอยู่แล้วกล่องค่อยๆลอยห่างตลิ่งไปแล้วก็ค่อยๆจมลงจมลงเสียงแมวก็ร้องดังที่คุ้งน้ำ แล้วก็เงียบไป ในที่สุดวันที่ท่านรัฐมนตรีมาตรวจงานก็ผ่านไปก็คงเหลือแต่ความภูมิใจที่ท่านนายอำเภอได้รับคำชมเชย วันรุ่งขึ้นท่านนายอำเภอก็บอกแก่เหล่าข้าราชการว่าเย็นวันนี้หลังเลิกงานท่านจะเลี้ยงฉลองกันที่ร้านเจ๊ทองในตลาด แล้วก็สิ่งที่ท่านนายอำเภอไม่เคยลืมสั่งในงานเลี้ยงวันนั้นก็คือลาบเลือดแล้วก็เหล้า งานเลี้ยงดำเนินไปอย่างสนุกสนานแล้วก็เลิกรากันไป ท่านนายอำเภอก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านพักพร้อมๆกับข้าราชการที่ไปงานก็ขับตามกันมา สามสี่ คัน แล้วสิ่งทุกที่ทุกคนไม่คาดคิดก็คืออยู่ดีๆนายอำเภอก็ร้องขึ้นมาเฮ้ยแมวแล้วหักหลบรถเข้าข้างทางนี่ชนกับต้นกำปูอย่างแรง เหล่าข้าราชการที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาก็ตกตะลึงเข้าใจว่านายอำเภอคงเห็นแมววิ่งตัดหน้ารถจึงหลบไปชนต้นกำปูข้างทางแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดก่อนที่จะถึงโรงพยาบาล ข่าวนี้แพร่ออกไปทุกคนต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา หลายคนก็เข้าใจว่าคงจะมาจากผลกรรมที่ท่านทำมาแต่คงจะรวม ถึงกรรมที่ท่านนำแมวไปลอยน้ำด้วย เพราะว่า วันนั้นนะไม่มีใครสักคนเดียวที่เห็นแมววิ่ง นี่แหละพระพุทธองค์ถึงตรัสว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เสียงมโหรีโหยหวนกังวานในความเงียบของป่าช้า งานศพของนายอำเภอ มีขบวนแห่ศพที่สวยงามแต่เงียบเหงาเพราะว่าคนไปร่วมงานกันน้อยเต็มที โลงศพลายทองสวยงามตั้งเด่นอยู่บนศาลา รอเวลาที่จะนำร่างที่ปราศจากวิญญาณนั้นไปสู่เชิงตะกอนนะที่ประดับด้วยกาบกล้วยแกะสลักฝีมือดี สมกับเป็นงานศพของท่านนายอำเภอ งานนั้นผ่านพ้นไปนานแล้วแต่ผู้คนก็ยังพูดถึง ที่พูดถึงเนี่ยไม่ได้พูดถึงในแง่ดีเลย พูดถึงแต่ในแง่ที่ว่าตลอดเวลาที่แกมาอยู่ที่นั่น แกก่อกรรมทำเวร ทำให้ทั้งคนทั้งสัตว์นี่เดือดร้อนอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังที่เคารพ คนเราจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่เมื่อถึงเวลาตายแล้วทุกอย่างก็เหมือนกันหมด จะคงอยู่ก็แต่เพียงชื่อเสียงเกียรติคุณให้คนยกย่องสรรเสริญหรือผู้คนเขาสาปแช่งถ่มน้ำลายตามหลัง ท่านก็เลือกเอาเถอะครับ